สำหรับข่าวที่ยังเป็นประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ ซึ่งก็ยังคงอยู่ที่ประเด็นเกี่ยวกับราชสำนักไทย โดยเมื่อวันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 6 โดยในปีนี้ครบรอบ 96 ปีแล้ว และเนื่องในโอกาสนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 6 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ณ หอประชุมวชิราวุธวิทยาลัย เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร โดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ได้ออกมาโพสต์พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนี้ วันตายของวชิราวุธ หรือร.6 วชิราลงกรณ์เสด็จบ้างไม่เสด็จบ้าง ขึ้นอยู่กับว่าอยู่เมืองไทยหรือเปล่า แต่ปีนี้ไม่อยู่ แต่ให้ลูกสาวเสด็จแทน และสำหรับข่าวคราวความคืบหน้าของในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยในวันนี้อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ได้โพสต์ข้อความและก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่าวชิราลงกรณ์จะกลับมาถึงประเทศไทยอีกครั้งในวันที่ 28 นี้นะคะ จะมาถึงตอนเช้าแล้วกลับไปเยอรมันต่อในตอนดึกเหมือนเดิมค่ะ และหลังจากที่โพสต์นี้ของอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ ชอบค่ะผู้ชายนิสัยรวยๆ ขอบคุณสำหรับข่าว2 ทุ่มนะครับ กรุงเทพเยอรมันก็แค่ปากซอย ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งก็ยังได้มีการแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายและดุเดือดเผ็ดร้อน และสำหรับข่าวการเมืองที่ยังเป็นประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลผู้ใกล้ชิดกับสำนักพระราชวังไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในกรณีการซื้อโทรศัพท์มือถือ iPhone 12 แจกเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารทำเนียบรัฐบาล ซึ่งรวมมูลค่าสูงถึง 2.6 ล้านบาท อีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก และแถมยังได้เป็นอีกหนึ่งประเด็นในกระแสสังคมอีกด้วย โดยเขาได้โพสต์ข้อความเตือนดังนี้ ซื้อโทรศัพท์มือถือให้เจ้าหน้าที่ใช้ในราคาแพงในแง่ของเศรษฐกิจสังคม นายกมีแต่เสียกับเสีย เจ้าหน้าที่มีความจำเป็นอะไรจะต้องซื้อโทรศัพท์ ยุคนี้เด็กเลี้ยงควายยังซื้อโทรศัพท์ใช้กันเองแล้ว เจ้าหน้าที่ข้าราชการคือผู้ที่มีรายได้มั่นคงที่สุดในยุคโควิด มีความจำเป็นอะไรจะต้องใช้โทรศัพท์ฟรี ไม่ฟังกันก็แล้วไป แต่บอกได้คำเดียวเลยว่า โครงการนี้จะมีแต่เสียกับเสีย และเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เพียงบุคคลทางราชสำนักไทยจะออกมาเตือนสติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงเท่านั้น โดยทางบุคคลผู้ที่มีชื่อเสียง ดารานักร้องคนดังอีกหลายคน ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ โดยเริ่มจากคุณอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์เธอก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นดังนี้ ซื้อ iPhone 12 แจกผู้บริหาร สวัสดิการดีจัง แต่เงินเยียวยาประชาชนต้องลุ้นเอาน้อยนิด แถมเป็นบุญคุณอีก iPhone อยู่เฉยๆ ก็ได้มาเอง จะทำร้ายจิตใจกันไปถึงไหน และคุณโฟกัสจิรกุล เธอก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ โดยได้มีคนเข้าไปกดไลค์ให้กับการแสดงความคิดเห็นของเธอ มากถึง 128,979 ไลค์กันเลยทีเดียว อยากมี iPhone ใช้ฟรีจากภาษีประชาชนบ้างค่ะ มีเงินเดือนแต่ไม่มีปัญญาซื้อเอง อายคนจ่ายภาษีบ้างเปล่าจ้า และไม่ใช่แค่เพียงประเด็นสำหรับการซื้อ iPhone 12 แจกเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารทำเนียบรัฐบาลเพียงเท่านั้นสำหรับปมประเด็นการเมืองอื่นๆ ก็ยังคงดุเดือดเผ็ดร้อนไม่แพ้กัน และสำหรับ การพยายามปิดข่าวที่สำคัญสำคัญต่างๆของทางรัฐบาลไทย โดยในวันนี้ล่าสุดทางอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาก็ยังได้มีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวและข่าวคราวที่สำคัญเกี่ยวกับความคืบหน้าของทางรัฐบาลไทยดังนี้อีกด้วยว่า การพาเข้าสู่ยุคมืดห้ามเสนอข่าวการประท้วงให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ สรุปคร่าวๆจากกสทช.ที่หารือกับผู้แทนสื่อมวลชน คือการงดการนำเสนอข่าวแกนนำผู้ชุมนุมที่มีการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เพราะเหตุผลตามหลักก็คือศาลรัฐธรรมนูญที่ผูกพันทุกองค์กรได้ระบุชัดว่าการชุมนุมเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เป็นการเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง และถ้าหากมีการเสนอเนื้อหาของแกนนำที่เข้าข่ายเนื้อหาของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ สื่อสำนักนั้นๆก็อาจจะผิดข้อกฎหมายของกสทช.อีกด้วย นอกจากนี้ยังขอให้สื่อมวลชนงดการนำเสนอข่าวที่เชิญบุคคลมาวิเคราะห์ข่าวที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์อาทิเช่นการเชิญนักวิชาการทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยมาร่วมรายการเป็นต้น และหลังจากที่โพสต์นี้ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าแปลกประหลาดใจเป็นอย่างมาก โดยได้มีประชาชนชาวไทยจำนวนมากได้เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์เป็นตัวอักษรคอควายกันแบบรัวๆ และแถมยังได้มีการวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันดังนี้ สื่อหรือเสื่อมไม่กล้าเสนอข่าวตามหน้าที่ตอนนายกปูนี่ใส่กันยับ หมดหวังแล้วประเทศไทยเราอยู่ในระบบที่พูดไม่ได้แสดงความคิดเห็นไม่ได้ ห้ามประชาชนพูดถึงในขณะที่เงินภาษีหายไปไหน ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาประชุมกันเรื่องประชาธิปไตยแต่ประเทศไทยกลับไม่ถูกเชิญ โดยนายแอนดรูว์แม็กเกเกอร์มาเชลเขาก็ยังได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ ได้อย่างดูเดือดเผ็ดร้อนดังนี้ ประเทศไทยได้กลายเป็นรัฐเผด็จการเฉกเช่นเกาหลีเหนือแล้ว ประชาชนชาวไทยไม่ได้รับอนุญาตให้มีการพูดถึงการเปลี่ยนแปลง และการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ และนอกจากนี้โดยล่าสุด นักกิจกรรมแรปเปอร์ชื่อดังนายฮอกกี้ เดชาธรบำรุงเมือง เขาก็เพิ่งถูกปฏิเสธการทำหนังสือเดินทาง โดยทางเจ้าหน้าที่ได้ให้ข้อมูลว่า เพราะเขานั้นมีสถานะเป็นบุคคลเฝ้าระวัง ซึ่งเรียกได้ว่าทุกสถานการณ์ทางการเมืองไทยในขณะนี้นั้น ทั้งดุเดือดและเผ็ดร้อนมาก และก็อยู่ในสถานการณ์ที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้